สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาถนนศรีวรานะครับ มาย่านแถวถนนศรีวราอินทาวน์อินทาวน์ จะไปสิ้นสุดที่ โรงเรียนบดินทร์เดชานะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ได้ยาวอะไรมากนัก 5-6 นาทีแค่นั้นเองสำหรับเริ่มสตาร์ทก็เข้ามาถนนศรีวรานะครับ มาดู ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ตรงนี้เป็นโฮมออฟฟิศนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ทำงาน ก็แต่ก่อนก็คึกคักหนาแน่นด้วยนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา แล้วก็จะเป็น น่าจะเป็นที่อยู่อาศัย มากกว่านะครับ ข้างล่างเขาก็เป็นออฟฟิศที่เป็นที่ทำงานด้วย ซึ่งเป็นมียุคหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะฮิตกันเลยทีเดียวนะครับ โฮมออฟฟิศก็คือ ทำเป็นบ้านด้วยที่ทำงานด้วยนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ไม่ใช่เป็นแหล่งหรือว่าเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ ก็เลย กลายเป็นถ้าตึกแถวก็คือตึกแถว ถ้าเป็นออฟฟิศก็คือเป็นตึกหรือว่าอาคารสูงๆมีที่จอดรถ สไตล์ริมถนนจะสูง3ชั้น4ชั้น แต่ที่จอดรถไม่มี ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็เลยต้องกลายเป็นที่อยู่อาศัยที่พักผ่อนแล้วก็สำหรับที่ทำงานก็ค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ ไม่ค่อยมีคนนิยมทำหลังจากนั้นก็มาในย่าน ถนนศรีวราเหมือนเดิมนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นช่วงที่อยู่ใน area ของทาวน์อินทาวน์นะครับทาวน์อินทาวน์ก็เป็นกลุ่ม โรงแรมอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ บ้านพักอาศัยแล้วก็โฮมออฟฟิศออฟฟิศค่อนข้างที่จะหนาตาหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ ตรงทาวน์อินทาวน์สมัยแต่ก่อนนะครับสมัยทุกวันนี้ก็คงไม่ได้แตกต่างอะไรมาก เพียงแต่ว่าน่าจะเงียบเหงาซบเซากว่าเดิมหน่อย แต่ว่าในส่วนของโรงแรมหรือว่าอพาร์ตเมนต์ก็ยังตึมเหมือนเดิมนะครับ หนาแน่น การทำธุรกิจช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันนะกลางคืนเนี่ยเย็นๆนี่ก็จะมีคน เดินเพ่นพ่านหาอยู่หากิน เพราะว่าจะมีร้านอาหารมีอะไรพวกเนี้ย แหมแอดมินเองก็พูดชาวบ้านเกินนะหาอยู่หากิน ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือเราแอดก็เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ ก็อ่ะต่อเรื่อยๆนะครับ ตึกแถวอาคารพาณิชย์ บนถนนศรีวราเป็นยังไงบ้าง ก็คือเจอสภาพเดียวกันก็คือ ที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดจำเขี่ยหน่อยนิดนึง ฉะนั้นก็ กลายเป็นที่ว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยคึกคักเหมือนเดิม ฉะนั้นเนี่ย ในช่วงตอนเย็นๆเขาจะมีการขายอาหารตามริมฟุตบาทหรือว่าสตรีทฟู้ดพวกนี้ ก็จะคึกคักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็สิ้นสุดถนนศรีวราก็มาเป็นถนนอินทราภรณ์นะครับ ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่ตัดกับถนนศรีวรานะครับ ถนนที่ตัดมาจาก เลียบด่วนรามอินทรานะครับ ตรงนี้ลาดพร้าวเป็นถนนอินทราภรณ์นะครับ ที่ตัดมาตรงนี้ เพิ่งทำถนนเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ คือมาคราวที่แล้วช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยวิ่งผ่านตรงนี้เขามีการปิดถนนครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำซ่อมแซม หรือว่าถนนเนี่ย ใหม่ก็ มาวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรมากนัก ก็อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ยังทำอยู่ นะครับสำหรับถนนเส้นนี้ก็สามารถทะลุไป รามคำแหงแล้วก็ลาดพร้าว 112 ได้นะครับ คือจะมีตรงทางแยกสามแยกเจอ ตรงที่โรงเรียนบดินทร์เดชาเนี่ย ก็จะเป็น แยกซ้ายและขวา ถ้าเป็นแยกขวาอันเนี้ยตรงนี้ ยังมีการซ่อมแซม ถนนอยู่นะครับ ถนนเส้นนี้ ก็ติดนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากนัก ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งชุมชนนะครับ คนอยู่อาศัยค่อนข้างที่จะหนาแน่น ครับรับชมกันต่อนะครับ พอถึงสามแยกตรง โรงเรียนบดินทร์เดชาเนี่ยถ้าไปทาง ขวามือก็จะเป็นรามคำแหงซอย 43/1 นะครับ ถ้าเป็นทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นลาดพร้าวซอย 12 ทะลุกันได้ ตรงนี้จึงกลายเป็นแหล่ง คนที่ค่อนข้างที่จะอาศัยกันหนาแน่นเลยทีเดียวเพราะว่ามันไปได้ทั้งราม ทั้ง มาประชาอุทิศก็ได้มา ทาง พระราม 9มาทางเลียบด่วนรามอินทราถนน ประเสริฐมนูกิจประดิษฐ์มนูธรรมพวกนี้ไปได้ตลอดแหละนะครับ ก็หลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆตรงนี้ยังซ่อมแซมอยู่นะครับ หลังจากข้ามสะพานมาก็จะเป็น โรงเรียนบดินทร์เดชานะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเก่าแก่ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนศรีวรา ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ